ที่ไปดูมาเดี๋ยวมาแค่ว่าตรงไหน ตรงนี้
โอ้โห
โอ้ย
<laughs> ตรงนี้มันขึ้นไปได้
โอ้ ยมัน ไม่อยู่ฐานศัตรู
แล้วมันขึ้นได้นะ
ตรงนี้
ขึ้นได้
มันไปเล่นตรงนี้ มาเอารถถังเร็วอ่ะขึ้นไปอ่ะตรงเนี้ย
ต้องแบบ
จะไปยังไงก่อนฐานศัตรู
ไปได้อะศัตรูมันชอบมาซีเลยแต่ว่าถ้าด้านหลังอ่ะมันอ้อมไกลอ่ะไม่ค่อยมาคนไม่ค่อยมาคนมาน้อย
เฮ้ย
อย่างน้อยเฮียต้องเอาฟูมาคือซิ่งไปเลยซิ่งด้องไปเลยอะ
เออพี่จะขึ้นไปจริงๆเหรอผมว่าเราไม่ขึ้นไปดีกว่านะตอนนี้อย่าเพิ่งขึ้นไป
ไม่หรอก พี่จะอยู่แถวตีนเขานั่นแหละ
โอ้ยเอสยูเนี่ยด้านบนเนี่ย มาฆ่ามันก่อน
จากด้านบนเห็น3คันระวังด้วย
มาฆ่ามันก่อนตรงเนี้ย
It's time
มันมีสองคัน
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่นั้นมันอยู่นั้นสาม
โอ้ ยปืนเรือปืนเรือปืนเรือ
ไม่ใช่สองสาม
รถเรือรถเรือ เอ๊ะไอชีฮาลองกันชีฮาลองกันตรงนี้
ตายหนึ่ง
ระเบิดหนึ่งระเบิดหนึ่งอีกคันตรงนี้อีกคันตรงนี้
ชีฮาลองกันตรงนี้
ไอ้นะจะจัดการเจ้านี่อยู่
อันนี้หนึ่งคันตรงนี้หนึ่งคันกำลังจะหย่อนระเบิดฮะไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยโดนลุม
ชีฮาลองกันชีฮาลองกัน
ลูกกระดาบ
ชีฮาลองกันพี่ใน
ไม่เป็นเฮียอะไร
มันไม่
ฐานใน
เลย
ตายมันไม่ตายมันไม่
ฐาน
มันไม่ตาย
ตาย มันไม่ตายมันไม่ตาย
ระเบิดลงมึงแน่ๆ
It's not dead
รอบ15 วิเอ้ยตีตะขาพัง เร็ว
อย่านะมึง
โอ้โหมันเจาะตีผมเอือ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ผีพนันน่าจะเสียพนันแล้วล่ะตานี้
กาด
พี่ต้องเข้าใจก่อน
โอ้โหเธอแท็ก
อุ๊ย
อุ่นใจนึกว่าเพื่อนมาช่วยมึงนี่มัน
โดนผู้ใดยิงนี่เมื่อกี้เพื่อนร่วมทีมเหรอ
เชี่ยมันกระจอกขึ้นไหวโดนยิงก่อนคนแรกเลย <laughs> โอ้โห มาทำไมเนี่ยโอ้โห
โอ้
มา
กูโดนอะไรอ่ะ
แม่งเลย
มาปืนมึงเดี้ยงแล้วปืนแกเดี้ยงแล้ว มาเข้ามาเข้ามา
เกลียดเครื่องบินเลย
หายแล้วเกิดได้คันเดียวด้วยเปลี่ยนคันเกิดไม่ได้ด้วย
ถังญี่ปุ่นเหรอ
โอ้ยชิตอะไรมาวะ
ปืนร้อนปืนร้อน
โอ้โห เอาจริงปะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอยิงก็เอก็ยิงได้
มาที่34เฮฟวีวันมาเถอะกูยิงเข้าหมดไอ้เหี้ยกูไม่กลัวละคันเนี้ย
ก็ว่าผมก็ว่าทำไมเสียงผมเบาลืมเร่งหูฟัง
โกโกวาโกโกวา อ้าวช่วงนี้คนมันไปเนินหลังแล้วเนี่ยมันไม่เล่นเนินนี้เหรอ มันไม่มาลายเดิมเลยโอ้ไอพวกฉลาด
ไอ้พวกฉลาดเออฉลาดก็ด่ามันด้วย
เออ พอเขาฉลาดขึ้นก็ด่าพอเขาโง่ก็ด่าโอ้
ไม่มาบีด้วย ยิงมันอยู่ มันไม่ยอมตายสักทีวะโอเคตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขวัญลุกขึ้นเออมีคันหนึ่งตรงนี้มีคันหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มี มีรถขนผักอีกคันหนึ่ง ตรงโอเคโอเค
เฮ้ยกระสุนหาย
เมื่อกี้เห็นรถขนผักเข้าซีคันหนึ่งอะไม่รู้ตายยัง เครื่องบินพอเครื่องบินเรา น้องเปาช่วยด้วย
ปูม่าเครื่องแตกไป
บึ้มบึ้มบักคิดันเด้อ
เย็นๆเดี๋ยวกลับ
ปูม่าอยู่นิ่งๆนะปูม่า นั่นแหละอยู่นิ่งๆสุดยอดสวยงาม สุดยอดลูก
น้องเปาช่วยด้วยลากพี่หน่อย พี่ติด
มันยิงแฟลปแตกไม่พอมันยิงหม้อน้ำกูกระจุยอีก
105 โอ้โหเจาะไม่เข้าอีก
What the fuck bro
โอ้มันเจาะกูแม่นยังวะ
ก็ตายห่าวแล้ว
โอ้โห
Holy shit
วอตพี่ดูโดนอะไร
ยิงด้าน
โดนเครื่องบิน
อ๋อเครื่องบินเหรอ
เครื่องบิน ประเทศมึงอะ
ไม่ใช่ประเทศผมสิ
เครื่องบินประเทศเยอรมันอะ
เห็นรู้อยู่ผมรู้อยู่ผมรู้จักอยู่
เอ๊ะโกเดียวก็เป็นประเทศผมพี่นะ
มันยิงคือมันยิงไม่โดนผมนะมันยิงเฉียดไปแบบว่าห่างไปประมาณ2 เมตรอะแต่มันแบบ
And I've actually Leave his body.
ตายอะผมตาย อะ
I just went, You're so kind.
เอ้ยมานี่ดิ rematch
เฮ้ยกูตลก
เฮ้ยสองคันเลยเหรอ
ประเทศมึงอะ
ผมว่าเฮียจัดการได้อยู่หรอ เห็นมีปืนหน้าอยู่
ไม่ได้ติดปืนคู่มาเด็
เรียบร้อยซอฟี่พัง
สวย
แต่ก็ได้อยู่
เฮ้ยเฮียผมว่าเฮียทำได้เลย
เข้าได้เข้าได้ให้เพื่อนเราเข้าให้เพื่อนเราเข้า
น่าเห็นด้านล่างปะลำหนึ่งอ่ะมันจะมาโชว์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
L I L 2อ่ะ
ผมเชื่อว่าเอลสองรอดได้เลย
รอดดิมันลุกแล้วน่ะไฟลุกแล้วน่ะ
ไปลุกมันหรือเพื่อนอ๋อมัน
มันดิมึงดู
มันมา รถถัง
โอ้ย
ดิควัน
เครื่องบินมา
อุ้ยดีนะ
ฉุยแล้วน่ะ
เครื่องบินมา
หาเครื่องบิน
มึงดูดิ
ดีนะหารถถังทันอุ้ย KV2 ยิงอีกโอ้ ตู้เย็นกู
อ้าวมีเครื่องบินลำหนึ่งมาจะเอา กูเห็นมึงก่อนกูเห็นมึงทันแต่มึงยิงกูเจ็บเหมือนกัน
มาเฮียหลุมมันโอ้ยหลุมมันโอ้ยไอ
สวัสดี
ตรงนี้
เอยิง
จ้าไอ้คอมแบ็ก
ลำใหญ่ลำ
โดนเอยิงขอบินหลบก่อนโอ้ยหางเสือพัง
สวัสดีพี่ริว
เฮ้ยมันรัวจังวะ105ตายแล้วเนาะโอเค
ตายแล้วครับโอ้ย
สวัสดีพี่ริว
โอ้ยผมถูกยิง
I'm coming for
สองใบพัดแม่งบินโคตรเร็วอ่ะ
back
โอ้ยโอ้ยมันยิงหลังผมโอ้ยเครื่องบิน fighter ยิงตามหลัง
พี่บินมาหาผมบินมาหาผมบินมาหาผมแล้ว
อ๋อ
พี่พี่
เป่าอยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
เนี่ยอยู่ใกล้ฐานเนี่ย
เอามันบินไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
อ้า
ไปแล้วไปที
ไปไหม
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ไม่นะ เราไม่ชอบเลยรถถังศัตรูแข็งกันจังเลยครับ
เร็วๆเลย
อืม
เจอเยอรมันได้กระเด้งเนี่ย แต่ตี้แล้วนี่คือแบบพันขึ้นหมดเลยนะ
อืม เฮ้ย ปีกซ้ายปีกซ้าย
รถผมติดพี่นี่รถผมติดรถผม ติด
I'm stuck I'm stuck
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
I'm stuck
อ้าว
โอ้ย
Help me I'm
ตกไป
ตีตะขาบ
stuck
บน
พัง
Step Bo help me I'm stuck
ชิบหายแล้ว รถติดรถติด
เออโอ้
รถเสียสตาร์ทไม่ติดอ๋อ อ๋อ
รถติดสตาร์ทไม่เสีย
เฮ้ยตรงนี้ปืนต่อสู้รถถังซิก 30
โอ้ขยับไม่ได้ ช่วยช่วย
เดี๋ยวเฮียรถถังผมตีตะขาบพังใจเย็น
เฮียฟังนะนี่คือบทเพลงสุดท้ายที่เฮียจะได้ยิน
ช่วยด้วย
เฮีย
อะไร
เอิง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 
ยังไม่จบ
กดปีเนี่ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
พี่ดี
เอ๊ะ
โอ้ยเครื่องบิน
พี่ดี
มาแล้ว
มันลุมกู
ขยับได้ไหมขยับได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังให้โอเคเชือกได้อยู่
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ฉันโดนเครื่องบินลุม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่อีกนิดอีกนิดดึงอีก
ย่า ย่า
ดึงอีก
ย่าขึ้นแล้ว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 
เออนั่นแหละพี่
เร็วเร็วเร็วรีบเร็ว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 
เอิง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 
ใช่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมทำให้พี่เป็นเกาะมนุษย์ของผมเอง
โอ้โห แค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว
มันส้นตีนจริงๆใส่ที่ส้นตีน
ไปอยู่หน้าก็ไปอยู่หน้านู่นช่วยไม่ได้
ก็ร้องโคตรแย่เลย
ทำไมวันนี้เล่นหลุดกับทุกคนเลยวะ
หลุด
ดีแล้ว
เออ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 
หลุดที่ผายเลย
ดีแล้วจะได้
เออ
โอ้พี่ทีถ้าพี่ดูเข้ามาในไซต์นะแม่ง
โรงงานรถถัง
คือแบบ แม่งมีแต่เศษเหล็กอะ
เนี่ยเราจะลุยกันแล้วเราจะลุยกันเฮียเอาเหล็กไปขาย
ขายเศษเหล็ก
เหล็กไปขาย
น่าสนใจนะ
เราจะลุย
พูดเป็นคนไทยเลย
เราจะลุยกันแล้ว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเปลี่ยนเกียร์
อ้าวไม่ใช่เครื่องบินมึงเหรอ
ได้ยินเสียง เปลี่ยนเกียร์
เฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ไม่เห็นว่ะอยู่หลังเนินพี่ดี
มันอยู่หลังเนินพี่
อยู่ใต้ มันเตี้ยมันเตี้ยอยู่ตรงนี้
ต้องถึงนี่เหรอวะ
มันเสียงปตอที่ไหนวะอ๋อเห็นละ
คุณทำไมคุณไม่ตายทำไมคุณไม่ตาย
โอ้ยอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย
ตายแล้วพี่
สวย
ไม่ทันละเฮ้ยมันมีเอเนี่ย
คันแรก
ตรงไหนวะ
เนี่ยที่พี่ mark ที่พี่ mark เลยครับ
ผมไม่หิวพี่ผมไม่หิวผมไม่หิวอยู่ไหน
โอ้ เนินบังเนินบังอีกแล้ว
ไม่หิวไม่หิวมาอยู่หลังพี่เนี่ย
ไม่หิวพี่ผมไม่หิว
เนินบังอีกแล้ว
ตรงนี้คือไม่หิวไหมนี่คือไม่หิวใช่ไหม
ไหนตรงประภาคารประภาคารข้าง
ผมไม่หิวพี่ผมไม่หิว
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นนั่นแหละ
ประภาคาร
น่าผมเกิดทำฟ้าไม่ได้ 600นู่น
โอ้ย เฮ้ยนี่หนึ่งคันนี่หนึ่งคันนี่หนึ่งคัน
เราไปกันเราไปกันเราไป
โอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บเฮียนี่ไม่หิวใช่ไหมเฮียนี่ไม่
ระเบิดไป
เออจะ
หิวใช่ไหม
ไม่หิวพี่ไม่หิวไม่หิวผมไม่หิว
พวกคุณอยู่กันดีพวกคุณอยู่กันครบดีใช่ไหมใช่
ผมไม่หิวเลยพี่ผมไม่หิว
เดี๋ยวทับฟ้าแดกปตอสามลำเยี่ยมดีเยี่ยม
โอ้ยเจ๋งแล้ว
ไม่แดกอย่างอื่นแดกแต่ปตอเหี้ยเครื่องบินแม่งไม่มีให้ยิงยิงแต่ปตอ
ไม่หิวพี่เราไม่หิวยังไม่เข้าโซนเขาไม่หิวเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลังบ้าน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 เลย
ไม่หิวไม่หิว
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไม่หิวเราไม่หิว
เฮ้ยประภาคารประภาคารที่การหารการหารเนี่ยการหารการหารการหาร
ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้
ไม่หิวพี่ไม่หิวไม่หิวไม่
นั่นแหละ
สวยสวยคาเซ่
หิว
ขึ้นได้อยู่นะ
เราไม่หิวเลย
ไม่หิวอ่ะไม่หิวครับไม่หิวไม่หิวเลยไม่หิวเลย
โอ้ย
หลังบ้านไหนดีวะไม่มีนี่ไม่มีไม่มีหลังบ้านนี้ไม่มี
มันมาแล้วไอ้ทาเซ่เมื่อกี้มันเข้าหลังบ้านไง
ไม่หิวเลยพี่ไม่หิว
ไม่หิวไม่